วันนี้พามาบุกงานทำบุญของลอตเตอรี่พลัสจ้า ยิ่งใหญ่อลังการแค่ไหนมาดูกันจ้า
อ่ะมาเลยจ้า เดี๋ยวจะพามาบุกบริษัทลอตเตอรี่พัดนะจะจะบอกว่าโอ้โหยิ่งใหญ่เกรียงไกรมากเหลือเกินนี่ นี่ก็คือบรรยากาศภายในอบอุ่นมากมาย ไปถึงฉันก็เข้าไปกราบไหว้หลวงพ่อก่อนเลย หลวงพ่อก็เลยให้นี่เลยเครื่องรางของขลังมาสำหรับเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัย ต้องบอกว่าคลิปนี้ถ่ายก่อนปีใหม่แล้วได้เครื่องรางหลวงพ่อมา แล้วจำได้ไหมที่รถคว่ำก็ไม่เป็นอะไรเลยนะทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัยหมดเลยสาธุเชื่อหมดอะอ่ะนี่ตอนไหว้พระแม่ฮายก็คือนั่งสมาธิแหละ ต้องบอกเลยว่าในส่วนของพรีเซนเตอร์ลอตเตอรี่พัดเนี่ยก็จะมีเจนนี่มีแม่ฮาย มีแม่สุนะคะ แล้วก็มีของคุณอามนแคนด้วยนี่ คือ ยูจินยังตาบวมอยู่เลยวันนั้นวันไปทำบุญนะทุกคนนี่เอ็นดูนางมากแต่ตอนนี้นางหายแล้วนางแพ้ยุงนะคะยูจินก็รับน้ำมนต์จากหลวงพ่อเป็นที่เรียบร้อยเป็นสิริมงคลของชีวิต ทุกวันนี้เวลาไปไหนมาไหนต้องบอกว่าพาลูกสาวไปตลอดเพราะว่าอยากอยู่ในช่วงที่เขากำลังเติบโตนะทุกคนงดดราม่านะจริงๆก็ดูแลเขาอย่างดีแหละแต่ขอโทษสำหรับที่ยุงกัดด้วยเนาะเออลืมบอกทุกคนไปว่าลอตเตอรี่พัดเนี่ยเขามีรางวัลที่หนึ่งทุกงวดจริงๆนะแกคือฉันก็เป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหมและฉันก็คิดเหมือนกันว่าเมื่อไหร่เนาะมันจะถึงคิวของฉันฉันก็อยากได้เหมือนกันนะจะว่าใบลอตเตอรี่พัดจ๋ารางวัลที่หนึ่งเป็นของเจนนี่ได้ไหมเออแล้วก็วันนี้เปิดขายวันแรกใครที่จะซื้อนะจ๊ะก็เข้าไปซื้อได้เลยวันนี้วันแรกเพราะฉะนั้น เลขดงเลขเด็ดก็ว่ากันไปนะจ๊ะขอซิอยู่จินซาธุทำบุญเรียบร้อยแล้วขอรางวัลที่หนึ่งให้แม่สักงวดนะก็เอาบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาฝากนะคะนี่ข้างๆก็คือพี่น็อตนะจ๊ะพี่น็อตคนที่มอบรางวัลที่หนึ่งให้กับทุกๆคนในทุกๆงวดนั่นเองอันนี้ก็คือถ่ายรูปรวมก่อนกลับบ้านนะจ๊ะนี่ก็คือพรีเซนเตอร์ทุกๆคนทุกๆท่านมารวมตัวกันแค่นี้แหละไปซื้อลอตเตอรี่พัดก่อนบ๊ายบาย